คนแห่เป็นห่วงลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากที่แม่โพสต์แบบนี้ ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นโพสต์หลังมีดราม่าแม่รีดเงินลูก หลังจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาโพสต์ว่าจะขอยกทรัพย์สมบัติของตัวเองให้กับน้องยูจินลูกสาวแต่เพียงผู้เดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นขอแบ่งให้ลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลมน้องสาวแค่ 10% จากทั้งหมด จากนั้นยิวฉันมงคลสมแก้วค่ะสามีของเธอก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของภรรยาว่าแล้วทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเฉยแล้วก็เอาใหม่อีกวนลูปนรก ทั้งยังได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของเจนนี่แล้วเขียนแคปชั่นว่าโลกจะโหดร้ายกับเจนไปถึงไหนอะถึงต้องมาเจอคนแบบนี้กระทำแบบเดิมซ้ำๆไม่มีวี่แววจะเลิกนิสัยนี้ได้เลย กี่รอบแล้วที่บุกมารีดไถ่ตังถึงที่นอน กี่รอบแล้ว รวมทั้งโพสต์ล่าสุดระบุว่า bye bye ตังที่เก็บไว้สำหรับอนาคตลูกสาว รอบนี้ไปเกือบ 5 ล้าน ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็พุ่งเป้าไปที่การใช้หนี้แทนคุณแม่ของเธอ และบอกว่าถ้าเป็นคนที่สามารถไปบุกถึงที่นอนได้ก็เป็นคนที่ใกล้ชิดมากค่ะ หรือต้องเป็นคนในครอบครัว ล่าสุดคุณแม่เกดก็โพสต์ผ่าน Facebook หลังดราม่าว่าคืนนี้เจอกันลิลลี่เต็มวง งานคัดเลือก ซึ่งไม่ได้มีการโต้ตอบเกี่ยวกับข่าวหรือกระแสดราม่าใดๆ แต่ทางด้านของชาวเน็ตก็ยังมีการไปคอมเมนต์ว่ารักเจนนี่เมื่อมีแม่เมื่อพร้อม เงินลิลลี่เหลือกี่บาทหรอสงสารพี่เจนมากค่ะ อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว ไม่สงสารลูกบ้างเหนื่อยแทน